รงทีเดียวเลยนะครับ
ค่ะ ใช่เลยค่ะ
มีทั้งเรื่องที่กัมพูชากล่าวหาเราเอ่อเรื่องอาวุธเคมี แล้วก็ประเด็นสำคัญเลยคือเรื่องทุ่นระเบิดที่ทำให้ทหารเราบาดเจ็บไปหลายคน วันนี้เรามาลองเอ่อปะติดปะต่อเรื่องนี้กันให้เคลียร์ขึ้นดีกว่าครับ
ได้เลยค่ะ คือข้อมูลที่เรามีตอนนี้ก็หลากหลายมุมมากนะคะ ทั้งคำชี้แจงจากผู้เชี่ยวชาญกองทัพบกเอง แล้วก็มีหลักฐานเรื่องทุ่นระเบิดชนิดใหม่ที่ฝ่ายไทยยืนยันเนี่ย ไปจนถึงเรื่องความพยายามทางการทูต แล้วก็ที่น่าสนใจคือบทวิเคราะห์ที่มองลึกลงไปถึงแบบแรงจูงใจเบื้องหลัง โดยเฉพาะบทบาทผู้นำกัมพูชานะคะ
ครับงั้นเราเริ่มที่เรื่องอาวุธเคมีก่อนเลยไหมครับ ที่มีภาพเหมือนเครื่องบินโปรยสารสีแดงออกมา
อ๋อ นั้นพลเรือประวิตรฉัตรพระองค์เจ้าวรวงศ์ที พระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคล ผู้เชี่ยวชาญอาวุธเคมีของกองทัพบก ท่านออกมายืนยันชัดเจนเลยค่ะ ว่าเป็นภาพเก่าไม่เกี่ยวอะไรกับบ้านเราเลย คือเป็นภาพตอนดับไฟป่าที่อเมริกานู่นเลยค่ะ
อเมริกาเลยเหรอครับ ไม่ใช่แถวนี้
ใช่ค่ะ ท่านถึงกับเอ่อใช้คำว่ารำคาญเลยนะคะ ที่ฝ่ายนั้นหยิบเรื่องไม่จริงมาพูดซ้ำๆทั้งที่เคยชี้แจงไปแล้ว
อ๋อครับครับชัดเจนไปประเด็นหนึ่ง แต่เรื่องที่น่ากังวลหนักๆจริง ๆ แล้วก็มีผลกระทบชัดเจนเลยเนี่ย ก็คือเรื่องทุ่นระเบิด พี เอ็ม เอ็น ทู ที่ทหารเราเหยียบจนแบบบาดเจ็บสาหัสเป็น สิบ คนเลยนะครับ ในเวลาไม่ถึงเดือนเนี่ย
ใช่ค่ะหนักมาก
มีทุพพลภาพถาวรไป ห้า นายแล้วด้วย ฝ่ายไทยเรายืนยันหนักแน่นเลยว่านี่เป็นของใหม่ไม่ใช่มรดกสงครามเก่า
ถูกต้องค่ะ อันนี้สำคัญมาก และหลักฐานมันก็ค่อนข้างชัดเจนนะคะ คือทุ่นที่พบเนี่ยเป็นรุ่น พี เอ็ม เอ็น ทู ซึ่งมันต่างจากชนิดเดิมคือ ที เอ ซี เอ ที่เคยมีการเก็บกู้ตามโครงการด้านมนุษยธรรมไปแล้วในอดีต
อ๋อคนละรุ่นกัน
ค่ะ พอเจอ พี เอ็ม เอ็น ทู เนี่ยแหละค่ะ ที่มันบ่งชี้ว่าการนำมาวางใหม่ไม่ใช่ของเก่าตกค้างแน่นอน
แล้วนอกจากชนิดของทุ่นระเบิดเนี่ย เรามีหลักฐานอย่างอื่นไปยืนยันเรื่องนี้อีกไหมครับ
มีค่ะ มีหลายอย่างเลย ทั้งภาพถ่ายจากฝั่งอินฟลูเอนเซอร์กัมพูชาเองก็มีนะคะ
อ้าวเหรอครับ
ค่ะ แล้วก็มีคลิปที่เอ่อได้มาทางลับ แล้วก็การที่เราเก็บกู้ทุ่นพวกนี้ได้ในพื้นที่ที่กัมพูชาเคยเข้ามาควบคุมอะค่ะ
ครับผม
ซึ่งข้อมูลพวกนี้ทั้งหมดเนี่ยทางกระทรวงการต่างประเทศก็ได้เชิญทูต สี่สิบเอ็ด ชาติที่เป็นภาคีอนุสัญญาออตตาวา อนุสัญญาเรื่องห้ามทุ่นระเบิดนะคะ มารับฟังบรรยายสรุปไปแล้ว
อ๋อเชิญมาฟังแล้ว
ค่ะ แล้วก็มีแผนกำลังจะพาคณะทูตลงพื้นที่จริงที่ศรีสะเกษด้วย เพื่อให้เห็นกับตาเลยว่านี่คือการละเมิดข้อตกลงกันจริง ๆ ค่ะ
โอ้การกระทำแบบนี้มันดูแบบ ค่อนข้างจะรุนแรงนะ เกินกว่าจะเป็นแค่การกระทบกระทั่งตามแนวชายแดนปกติ มีการวิเคราะห์ไหมครับว่าอะไรมันอาจจะเป็นแรงผลักดันอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้
มีบทวิเคราะห์ที่น่าสนใจจากไทย พี บี เอส ค่ะ เขาชี้ไปที่ปัจจัยภายในกัมพูชาเองเลยนะคะ อาจจะเกี่ยวข้องกับความต้องการสร้างเอ่อที่เรียกว่า legacy หรือผลงานทิ้งทวนทางการเมืองของสมเด็จฮุนเซนในช่วงท้ายๆ
สร้างผลงาน
ประมาณนั้นค่ะ แล้วก็อาจจะรวมถึงการพยายามรักษาอำนาจไว้ในมือครอบครัว เครือญาติอะไรแบบนี้ด้วย ซึ่งก็มีตำแหน่งสำคัญสำคัญทั้งในรัฐบาล ในกองทัพ แล้วก็มีกลไกอย่างกองกำลัง บี เอช คิว ที่เขาว่าว่าเป็นเหมือนหน่วยรักษาความปลอดภัยให้ระบบอำนาจของท่านนะคะ
แปลว่าการเมืองภายในของเขานี่ อาจจะส่งผลสะท้อนออกมาที่ชายแดนเราได้เลย
ก็เป็นไปได้สูงค่ะ บทวิเคราะห์ยังมองไปอีกนะคะว่า อาจจะมีความไม่พอใจที่รัฐบาลไทยชุดปัจจุบันเนี่ยไม่ได้ให้ความร่วมมือในบางเรื่องตามที่เขาคาดหวัง
เช่นเรื่องอะไรบ้างครับ
ก็อย่างเช่น ประเด็นพื้นที่ทับซ้อนทางทะเล หรือการที่เราค่อนข้างจริงจังกับการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะคะ ซึ่งอาจจะไปกระทบผลประโยชน์บางส่วนของเครือข่ายในกัมพูชา ทั้งที่ก่อนหน้านี้อาจจะเคยมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันมา
โห เรื่องมันซับซ้อนกว่าที่เราเห็นเยอะเลยนะครับเนี่ย แล้วเรื่องสงครามข่าวสารแล้วครับ ฝั่งโน้นเขาก็ออกมาปฏิเสธตลอดเลยนี่ครับ
ใช่ค่ะ อันนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งเลย มีการพยายามสร้างข่าวปลอม บิดเบือนข้อมูลต่างๆ นานา ซึ่งในประเทศเขาเนี่ยก็อาจจะเอ่อสร้างสีสันหรือเรียกยอดวิวอะไรไปได้นะคะ
ครับ
แต่ถ้ามองในเวทีโลกเนี่ย การชี้แจงพร้อมหลักฐานของไทยเราก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างดี มีน้ำหนักพอสมควร แม้ว่าทางสหรัฐจะมองว่ากัมพูชามีความได้เปรียบเชิงเปรียบเทียบในด้านการทำสงครามข้อมูลข่าวสารก็ตาม แต่ที่น่าห่วงจริงๆ ก็คือการปลูกฝังความเกลียดชังกันระยะยาวค่ะ
น่าห่วงจริงๆครับ แล้วมันมีผลกระทบด้านอื่นๆอีกไหมครับ จากสถานการณ์ตึงเครียดแบบนี้
มีเรื่องที่น่าเศร้าเหมือนกันค่ะ คือกรณีที่พลทหารไทยนายหนึ่งก่อเหตุรุนแรง ซึ่งทางผู้บังคับบัญชาเองก็ยอมรับนะคะว่า ส่วนหนึ่งอาจจะมาจากความเครียดสะสม ในสภาวะที่มันเหมือนกึ่งสงครามแบบนี้นะคะ
ครับ
มันสะท้อนให้เห็นถึงต้นทุนด้านมนุษย์ที่เราต้องจ่ายไปกับความขัดแย้งพวกนี้จริง ๆ ค่ะ
ครับผม พอฟังทั้งหมดแล้วเนี่ยเอ่อประเด็นสำคัญที่เราควรจะจำไว้จากข้อมูลชุดนี้มีอะไรบ้างครับ สรุปสั้น
ค่ะ สรุปง่ายๆก็คือ หนึ่ง มีหลักฐานค่อนข้างหนักแน่นนะคะว่าทุ่นระเบิด พี เอ็ม เอ็น สอง เนี่ยเป็นของใหม่จริงๆ ที่ฝ่ายกัมพูชานำมาวาง ซึ่งมันละเมิดข้อตกลงระหว่างประเทศ แล้วก็ทำให้ทหารเราบาดเจ็บจริง เสียชีวิตจริง
ๆ ครับ
สอง คือไทยกำลังเดินหน้าทางการทูตอย่างเต็มที่เลย ใช้หลักฐานที่เรามีเนี่ยชี้แจงนานาชาติเพื่อสร้างแรงกดดัน และ สาม บทวิเคราะห์มองว่าแรงขับเคลื่อนสำคัญอาจจะมาจากเป้าหมายทางการเมืองส่วนตัวของผู้นำกัมพูชาเองทำให้เรื่องนี้มันซับซ้อนกว่าแค่เรื่องชายแดน มันพันไปทั้งการเมืองภายใน สงครามข่าวสารแล้วก็ชีวิตผู้คนจริง ๆ ค่ะ
น่าคิดมากเลยครับ ถ้าสมมุติว่าแรงกดดันจากนานาชาติอาจจะมีข้อจำกัดอยู่บ้าง แล้วส่วนหนึ่งมันก็ขับเคลื่อนด้วยเป้าหมายส่วนตัวของผู้มีอำนาจอย่างที่วิเคราะห์กันเนี่ย
ค่ะ คำถามที่มันน่าขบคิดต่อก็คือ แล้วในระยะยาวเนี่ยกลยุทธ์แบบไหนกันล่ะคะ นอกเหนือจากการตอบโต้ทางทหารหรือการทูตที่เราทำอยู่ ที่จะสามารถปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการยั่วยุแบบนี้ของกัมพูชาได้อย่างยั่งยืนจริง ๆ โดยเฉพาะเมื่อมองลึกลงไปถึงโครงสร้างอำนาจ ทั้งทางเศรษฐกิจ ทั้งเครือญาติที่มันฝังรากลึกอย่างที่ข้อมูลได้ชี้ให้เห็นนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาเอ่อมาดูข้อมูลที่น่าสนใจกันค่ะ เป็นบทวิเคราะห์เกี่ยวกับผู้นำการเมืองไทย สิบเอ็ด ท่านเลย เราจะมองไปที่โอกาสในการเอ่อขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรี วิสัยทัศน์ที่แต่ละท่านนำเสนอ แล้วก็ประเด็นเรื่องจริยธรรมด้วยค่ะ รวมถึงสิ่งที่แบบว่าอาจจะต้องพัฒนาเพิ่มเติม ตามมุมมองในแหล่งข้อมูลที่เราได้มานะคะ เป้าหมายเราวันนี้ก็คืออยากทำความเข้าใจภาพรวมนะคะ ว่าเออใครมีแนวโน้มยังไงบ้าง ปัจจัยอะไรที่มันเกี่ยวข้องกัน แล้วก็ที่สำคัญเลยคือจุดแข็งจุดอ่อนที่เอ่อข้อมูลพูดถึงอะค่ะจะได้เอาไปคิดกันต่อได้
ครับผมแล้วก็ต้องไม่ลืมนะครับว่าบริบทการเมืองไทยเราเนี่ยเอ่อด้วยระบบรัฐสภาแบบผสมทำให้การคาดการณ์มันก็ค่อนข้างซับซ้อนอยู่เหมือนกันคือไม่ใช่แค่พรรคใหญ่เท่านั้นนะครับที่จะมีโอกาสเสมอไปแหล่งข้อมูลก็ชี้ให้เห็นเหมือนกันว่าปัจจัยอย่างสถานการณ์เฉพาะหน้าหรือแบบว่าความสามารถในการประสานงานหรือแม้แต่ความเชี่ยวชาญพิเศษเฉพาะตัวเนี่ยก็อาจจะเปิดทางให้ผู้นำจากพรรคขนาดกลางหรือเล็กๆก็เป็นไปได้ครับ
อ๋อ น่าสนใจมากค่ะ งั้นเรามาลองดูประเด็นหลักๆที่ข้อมูลชุดนี้แบบว่าชี้ให้เห็นกันดีกว่าค่ะ เหมือนจะมีแกนใหญ่ๆอยู่สักสองสามเรื่องนะคะ อย่างแรกเลยคือเรื่องวิสัยทัศน์กับเอ่อการนำไปปฏิบัติจริง อย่างในข้อมูลก็พูดถึงคุณแพทองธารชินวัตรที่เน้นนโยบายเศรษฐกิจขนาดใหญ่มากๆ แต่ขณะเดียวกันก็มีข้อสังเกตเรื่องความโปร่งใสในการใช้งบประมาณเข้ามาแบบว่าคู่กันไปเลย
ครับประเด็นเรื่องความท้าทายในการลงมือทำจริงๆเนี่ยเห็นชัดในหลายๆท่านเลยอย่างคุณณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิหรือคุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาค ที่แหล่งข้อมูลบอกว่ามีแนวคิดดีนะเรื่องปฏิรูปโครงสร้างปฏิรูปกฎหมายแต่ก็ชี้ว่าความสำเร็จเนี่ยมันขึ้นอยู่กับการสื่อสารให้คนเข้าใจให้คนยอมรับแล้วก็การผลักดันให้มันเกิดผลจริงๆไม่ใช่แค่เสนอไอเดียขึ้นมาลอยๆ
อืม เหมือนกับว่าการมีวิสัยทัศน์เป็นเรื่องหนึ่งแต่การจะทำให้มันเกิดขึ้นจริงแล้วคนก็ยอมรับด้วยเนี่ยเป็นอีกเรื่องเลยนะคะแหล่งข้อมูลยังพูดถึงกลุ่มที่แบบว่าอาจจะต้องปรับกลยุทธ์หรือสร้างความเชื่อมั่นกันใหม่ด้วยอย่างคุณอนุทินชาญวีรกูลที่เอ่ออาจจะต้องสร้างความน่าเชื่อถือในบทบาทตรวจสอบมากขึ้นหรือคุณเฉลิมชัยศรีอ่อนที่ต้องนำเสนอนโยบายให้มันแบบว่าโดนใจคนรุ่นใหม่มากขึ้น
ถูกต้องครับ หรือในกรณีที่เน้นประเด็นเฉพาะทางมากๆ อย่างคุณวราวุฒิศิลปอาชาที่เน้นเรื่องสิ่งแวดล้อมเป็นหลัก หรือพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทที่เน้นเรื่องปราบทุจริตเลย ข้อมูลที่เราดูกันเนี่ยก็ชี้ว่าความท้าทายคือ แล้วจะขยายผลจากจุดเน้นตรงนั้นน่ะไปสู่การแก้ปัญหาเชิงระบบที่มันใหญ่ขึ้น เห็นผลในวงกว้างได้ยังไง
มันต่างกันไปของแต่ละคนเลย ในการที่จะทำให้วิสัยทัศน์นั้นๆ มันเกิดประโยชน์จริง ๆ แต่มีอีกประเด็นหนึ่งที่เอ่อดิฉันเห็นว่าถูกเน้นย้ำมากๆในข้อมูลชุดนี้ คือเรื่องจริยธรรมค่ะ
ใช่เลยครับ น่าสนใจมากที่แหล่งข้อมูลย้ำเรื่องนี้บ่อยครั้งจริง ๆ โดยเฉพาะการอ้างอิงถึงหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ย ไม่ว่าจะพูดถึงผู้นำท่านไหนก็ตามนะครับ ดูเหมือนจะถูกหยิบยกขึ้นมาเป็นเหมือนกรอบสำคัญที่ผู้นำควรจะยึดถือ คือหลักการนี้ที่เน้นความพอประมาณ มีเหตุผล โปร่งใส ตรวจสอบได้ การสร้างภูมิคุ้มกันที่ดีเนี่ยถูกมองว่าเป็นหัวใจสำคัญเลยครับ
ค่ะ แล้วข้อมูลก็เชื่อมโยงหลักการนี้กับผลลัพธ์ที่เป็นรูปธรรมด้วยนะคะ เช่น คุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของประชาชนจริง ๆ ความมั่นคงของประเทศในระยะยาว หรือการลดปัญหาทุจริตคอร์รัปชัน ซึ่งเรื่องพวกนี้มันกระทบกับเราทุกคนโดยตรงเลย ไม่ใช่แค่เรื่องนามธรรมสวย
ถูกต้องครับ มันถูกนำเสนอในฐานะเป็นเหมือนเครื่องมือสำคัญในการบริหารเลยนะครับ เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อส่วนรวมจริง ๆ ไม่ใช่แค่หลักการสวยหรูที่พูดกันไป
ๆ แล้วทั้งหมดนี้ล่ะคะ พอประมวลจากข้อมูลแล้วมันบอกอะไรเราได้บ้าง
ดิฉันคิดว่ามันชี้ให้เห็นว่าเอ่อแม้ตามกลไกการเมืองเนี่ยผู้นำทั้ง สิบเอ็ด ท่านนี้อาจจะมีโอกาสได้เป็นนายกในสถานการณ์ที่แตกต่างกันไปได้หมดเลย แต่ประสิทธิผลจริง ๆ ในการบริหารประเทศ แล้วก็ประโยชน์ที่ประชาชนจะได้รับจริง ๆ เนี่ยข้อมูลเหล่านี้ชี้ว่ามันขึ้นอยู่กับความสามารถในการก้าวข้ามจุดอ่อนของตัวเองให้ได้ และที่สำคัญมาก ๆ คือการบริหารโดยยึดมั่นในหลักจริยธรรม โดยเฉพาะหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงที่ถูกเน้นย้ำมาตลอดในข้อมูลชุดนี้ค่ะครับ สิ่งที่น่าสนใจมาก ๆ ตรงนี้คือ มันเผยให้เห็นความสัมพันธ์ หรืออาจจะเรียกว่าเป็นความตึงเครียดเล็ก ๆ ก็ได้นะครับ ระหว่างกลไกทางการเมืองเพียวๆ อย่างการรวบรวมเสียง การจัดตั้งรัฐบาล กับความต้องการผู้นำที่มีหลักการมีจริยธรรมอย่างแท้จริง ตามที่ข้อมูลสะท้อนออกมา มันเลยไม่ใช่แค่เรื่องว่าทำยังไงจะได้อำนาจมา แต่เป็นคำถามที่ใหญ่กว่าว่า แล้วอำนาจนั้นจะถูกนำไปใช้อย่างไร ให้เกิดประโยชน์ต่อส่วนรวมมากที่สุดครับ
อืม เป็นประเด็นที่ชวนให้คิดต่อยอดได้ดีมากเลยค่ะ งั้นขอทิ้งท้ายด้วยคำถามสำหรับผู้ฟังทุกท่านให้ลองนำไปขบคิดกันดูนะคะ ว่าในฐานะพลเมืองคนหนึ่งเนี่ย เราจะสามารถติดตามตรวจสอบแล้วก็เรียกร้องมาตรฐานทางจริยธรรม รวมถึงการพัฒนาที่เป็นรูปธรรมจริงๆ จากผู้ที่อาจจะก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำเหล่านี้เนี่ยได้อย่างมีประสิทธิภาพจริงๆได้ยังไง โดยที่ไม่จำเป็นต้องไปยึดติดกับแค่ว่าพวกเขามาจากพรรคการเมืองไหนนะคะ
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาลองเจาะลึกกันในประเด็นเรื่องการใช้จ่ายงบประมาณของภาครัฐนะครับเอ่อรวมไปถึงเรื่องจริยธรรมผู้นำและก็มียุทธศาสตร์ชาติด้วย ผ่านข้อมูลหลาย ๆ แหล่งที่เราไปรวบรวมมา ทั้งบทความข้อคิดเห็น หรือว่าบันทึกการอภิปรายในสภาเลยครับ เป้าหมายเราวันนี้คืออยากจะทำความเข้าใจให้ชัดขึ้นนะครับ ว่าทรัพยากรต่างๆเนี่ยมันถูกจัดสรรไปแบบไหนเอ่อมีหลักการอะไรอยู่เบื้องหลังการตัดสินใจ และมันสอดคล้องกับประโยชน์ส่วนรวมจริง ๆ หรือเปล่า โดยเฉพาะเวลาที่มีเสียงวิจารณ์จากสังคมเข้ามานะครับ เดี๋ยวเราจะลองดูตัวอย่างที่แบบว่าน่าสนใจ อย่างกรณีงบประมาณท่าเรือรัฐสภา ที่เอาไปเทียบกับท่าเรือสาธารณะ แล้วก็มีเรื่องงบซอฟต์พาวเวอร์แล้วก็ภาพรวมงบประมาณที่เอ่อมีคนตั้งคำถามเยอะเหมือนกัน เรามาเริ่มกันที่หลักการพื้นฐานก่อนไหมครับ คือมีแหล่งข้อมูลหนึ่งที่เราดูมา เขาเน้นเรื่องหลักจริยธรรมผู้นำตามแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงเลยนะเอ่ออย่างความพอประมาณ มีเหตุผล โปร่งใส มีภูมิคุ้มกัน ซื่อสัตย์สุจริต ซึ่งถ้าจะเอาหลักพวกนี้มาจับกับการใช้งบประมาณเนี่ย ก็น่าจะหมายถึงการใช้จ่ายที่มันคุ้มค่าจริง ๆ ใช่ไหมครับ ตอบโจทย์ความจำเป็น แล้วก็ต้องตรวจสอบได้ด้วย
ใช่ค่ะ ประเด็นนั้นสำคัญมากเลยค่ะ แต่ว่าในทางปฏิบัติเนี่ย เอ่อการจะเอาหลักการที่ว่ามาใช้กับเรื่องงบประมาณจริงๆ มันก็มักจะมีความท้าทายอยู่เหมือนกันนะคะแล้วก็มีข้อสังเกตที่น่าสนใจเกิดขึ้นบ่อยๆ ซึ่งมันก็สะท้อนให้เห็นเหมือนกันว่าเอ่อหลักการกับการกระทำจริงบางทีมันก็มีช่องว่างอยู่
อย่างเรื่องท่าเรือนี่ผมว่าเห็นภาพชัดเลยนะ คือมีข้อมูลจากในสภาเลยเขาอภิปรายกันว่า งบสร้างท่าเรือรัฐสภาแห่งเดียวเนี่ยตั้ง หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาทเนี่ย
ค่ะ ที่เดียวเลยนะคะ
ครับ แล้วเขาเอาไปเทียบกับงบปรับปรุงท่าเรือสาธารณะที่คนใช้เยอะมากเป็นหมื่นคนต่อวัน อันนั้น สิบสาม แห่งรวมกันใช้ไปแค่สองร้อย ล้านบาท
อืม ต่างกันเยอะเลยนะคะ
ครับ เฉลี่ยแล้วก็ตกท่าละประมาณ สิบห้า ล้านนิด ๆ เอง คือเท่ากับว่าท่าเรือรัฐสภาที่เดียวเนี่ย ใช้งบเกือบจะเท่ากับปรับปรุงท่าเรือให้คนทั่วไปใช้ทั้ง สิบสาม แห่งเลยนะครับ
นั่นสิคะ
นอกเหนือจากเรื่องความคุ้มค่า เอ่อ มันยังมีประเด็นเรื่องราคากลางอีก อย่างที่เขาพูดถึงกันเช่น ระบบ ซี ซี ที วี ที่ประเมินไว้ท่าละ แปดแสนถึง หนึ่ง ล้านบาทเลย
ค่ะ ค่อนข้างสูงนะคะ
หรืออย่างยอดเจดีย์ตกแต่งอะไรแบบนี้เกือบ สิบ ล้านบาท ซึ่งราคากลางพวกนี้มันก็เป็นราคาอ้างอิงที่หน่วยงานเขาใช้จัดซื้อจัดจ้างกันนะครับ มันก็เลยมีคำถามตามมาว่า เอ๊ะ มันสมเหตุสมผลแค่ไหน
ค่ะ เรื่องนี้ก็เป็นแค่ตัวอย่างเดียวนะคะ แต่มันก็อาจจะสะท้อนภาพรวมของการจัดสรรงบประมาณปี หกเก้า ได้เหมือนกันที่มีเสียงวิจารณ์ตามมาเยอะว่าเหมือนเป็นงบที่คิดไม่รอบ คิดไม่ลึกนะคะ ซึ่งถ้าจะสรุปปัญหาหลักๆที่เขาวิจารณ์กัน ก็จะมีประมาณว่าเหมือนหูหนวก คือไม่ค่อยรับฟังข้อเสนอแนะจากทางสภาหรือกมธเท่าไหร่ ข้อสังเกตต่างๆก็ไม่ค่อยถูกนำไปปรับแก้ แล้วก็มีตาบอด อันนี้หมายถึงการขาดความโปร่งใส โดยเฉพาะพวกเงินนอกงบประมาณนะคะ ที่เป็นเงินที่มันไม่ได้ผ่านกระบวนการอนุมัติในสภาตามปกติ การตรวจสอบก็จะยากขึ้นไปอีก แล้วก็ขาดเข็มทิศ คืองบประมาณยังดูกระจัดกระจาย ไม่มียุทธศาสตร์ที่ชัดเจน ยังเน้นไปที่การสร้างตึกสร้างถนนเหมือนเดิม คล้ายๆกับว่ายังขาดแผนที่ภาพรวมการคลังที่ชัดๆ ทั้งรายรับรายจ่าย นอกจากเรื่องท่าเรือแล้วนะคะ ก็ยังมีตัวอย่างงบอื่นๆ ที่ถูกตั้งคำถามเหมือนกันเรื่องความจำเป็นความคุ้มค่า อย่างเช่นงบสร้างอาคารราชการใหม่ๆเนี่ยรวมๆแล้วกว่า สามหมื่น ล้านบาทเลยนะคะ
โอ้โห เยอะเหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็มีงบจัดอีเวนต์ต่างๆ อีกประมาณ เจ็ดพัน ล้านบาท หรือแม้แต่งบทำแอปพลิเคชันที่ดูเหมือนจะซ้ำซ้อนกัน อันนั้นก็อีกหลายพันล้านบาทเลยค่ะ
อืม แต่ในอีกด้านหนึ่งรัฐบาลเขาก็มีนโยบายหลักที่พยายามผลักดันอยู่นะครับ อย่างเรื่อง ซอฟต์พาวเวอร์ ที่เราได้ยินกันบ่อยๆ ที่จะใช้วัฒนธรรมความคิดสร้างสรรค์มาสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจ อันนี้ก็เห็นว่ามีการจัดสรรงบประมาณให้เหมือนกัน
ใช่ค่ะ ก็มีอยู่ค่ะ
อย่างที่เห็นก็มีเอ่อประมาณ หกสิบเจ็ด ล้านบาทสำหรับส่งเสริมการตลาดโดยตรง แล้วก็มีอีก หนึ่งร้อย ล้านบาทให้กระทรวงพาณิชย์เอาไปใช้พัฒนาอุตสาหกรรมต่างๆ พวกแฟชั่น เกม ดนตรีอะไรพวกนี้
ค่ะ ประเด็นที่น่าคิดตามก็คือ เมื่อเราเอาข้อมูลทั้งหมดมาวางดูด้วยกันนะคะ ทั้งกรณีท่าเรือที่ดูเหมือนจะให้น้ำหนักกับโครงการเชิงสัญลักษณ์มากกว่าโครงสร้างพื้นฐานที่คนใช้เยอะๆ แล้วก็ภาพรวมงบประมาณที่ถูกวิจารณ์ว่ายังขาดทิศทางขาดความโปร่งใส แล้วก็มีการจัดสรรงบสำหรับนโยบายหลักอย่างซอฟต์พาวเวอร์ด้วยคำถามสำคัญมันก็คือว่าการจัดสรรทรัพยากรทั้งหมดเนี่ยมันสอดคล้องกับหลักการที่เราคุยกันตอนแรก คือความพอประมาณ มีเหตุผล โปร่งใส แล้วก็เน้นประโยชน์สาธารณะจริง ๆ มากน้อยแค่ไหน
ครับ สรุปแล้วสิ่งที่เราพอจะเห็นจากข้อมูลชุดนี้ก็คือ มันมีความตึงเครียดบางอย่างเนาะระหว่างหลักการที่ประกาศเอาไว้อย่างจริยธรรมผู้นำตามแนวเศรษฐกิจพอเพียง หรือเป้าหมายเรื่องซอฟต์พาวเวอร์กับความเป็นจริงในการจัดสรรงบประมาณ ที่มันก็ยังเจอคำถามอยู่เยอะเลย ทั้งเรื่องความคุ้มค่า ความโปร่งใส แล้วก็เอ่อการตอบสนองความต้องการจริง ๆ ของประชาชน
ใช่ค่ะ นั่นก็เลยทำให้เกิดคำถามทิ้งท้ายที่น่าชวนคิดต่อนะคะว่า ในสถานการณ์แบบนี้เนี่ย มันจะมีกลไกหรือว่ามีวิธีการอะไรอีกบ้างไหม ที่จะช่วยให้ภาคประชาชนหรือสังคมโดยรวม สามารถเข้ามามีส่วนร่วมในการติดตาม ตรวจสอบ หรืออาจจะถึงขั้นร่วมกำหนดทิศทางการใช้งบประมาณให้มันมีประสิทธิภาพมากขึ้น เพื่อที่เราจะได้มั่นใจมากขึ้นว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ใช้ไป มันถูกใช้อย่างคุ้มค่าที่สุดจริง ๆ แล้วก็นำไปสู่ประโยชน์ที่ยั่งยืนของประเทศอย่างที่สังคมคาดหวังกันไว้นะคะ